สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับ วันนี้จะมีตัวเลข Nonfarm นะครับ หลายๆ คนเนี่ยคงมีความสงสัยนะครับว่าเฮ้ยฉันอยากรู้จังว่าตัวเลข Nonfarm เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมแน่นอนตัวเลข Nonfarm ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกานั่นเองนะครับ คือดัชนีการชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญของอเมริกา ซึ่งวัดจำนวนผู้ที่มีงานทำในภาคส่วนต่างๆ ที่ไม่รวมถึงภาคการเกษตร เช่น ภาคการบริการ ภาคอุตสาหกรรม และภาคการก่อสร้างนะครับ และตัวเลขนี้นะครับจะถูกรายงานเดือนละครั้งนะครับ โดยมักจะเป็นวันศุกร์แรกของแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะใช้พิจารณานะครับในการดำเนินนโยบายทางการเงินด้วยนะครับ ก็ส่งผลต่อทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตอีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ต้องบอกกันเลยว่ามันเอฟเฟกต่อตลาดสูงนะครับ แล้วก็ high effect ต่อตลาดด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะติดตามนะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ อยากจะติดตามได้ตัวเองนะครับ ไม่รอใครฟังนะครับผมท่านสามารถนะครับเข้าไปดูได้เองได้จากคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเฮ้ยตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลข Nonfarm จะเข้าดูจากเว็บไซต์ไหนนะครับ แล้ววิธีการดูดูอย่างไรนะครับผมนะฮะหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
พลิกโฉมดีไซน์การ์ดทองใหม่ Memory in Gold ให้ทองเติมเต็มความสุขของคุณ และคนพิเศษในทุกช่วงเวลาชีวิต ทองคำแท่งออสสิริส 96.5%ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากในส่วนของการเริ่มใช้ปฏิทินเศรษฐกิจครับ ในการดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ แน่นอนนะครับ ท่านสามารถเริ่มต้นง่ายๆนะครับ ไปที่ Google ครับ พิมพ์คำว่า Forex Factory นะครับนะฮะบน Google Search นะครับ จะปรากฏคำว่า Calendar หรือปฏิทินนั่นเอง ท่านกดเข้าไปได้เลยนะครับผมนะฮะ และแน่นอนครับว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อจากนี้นั่นก็คือ ท่านต้องไปโฟกัสนะครับของตัว Time Zone นั้นก่อนนะครับตัวเมาส์นะครับก็จะคลิกไปที่บริเวณนะครับ time zone ตรงบริเวณนี้นะครับ ตัวบอกเวลานะครับ ท่านไปเปลี่ยน time zone นะครับเป็น Bangkok นะครับผมนะฮะเริ่มจากนะครับ Bangkok ก็ไปเปลี่ยนซะนะครับผมนะหน่วยนะครับผมนะเป็น 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็ save setting นะครับ ระบบก็จะเซตให้นะครับว่าวินะครับผมนะฮะก็จะตรงกับเวลานะครับที่เราเซตเอาไว้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร กับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีการประกาศนะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนของเดือนใหม่นะครับ หรือ week แรกนะครับของเดือนนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเดือนนี้เดือนมิถุนายนเนาะนะครับ ก็จะมีการประกาศนะครับในวันที่ 6 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ท่าน pan ไปที่ในส่วนของตัวด้านซ้ายนะครับผมนะเลือกตรงที่ this week นะครับผมนะฮะนอกจากตัวเลขเศรษฐกิจในเรื่องของตัวเลข Nonfarm นะครับ ท่านสามารถดูตัวเลขอื่นๆได้ด้วยนะครับ ท่านโฟกัสไปที่ this week หรือ today นะครับหรือ this month ได้นะครับมันก็จะเรียงข้อมูล feed ข้อมูลมาให้นะครับเราอยากจะโฟกัสตัวเลข Nonfarm ใช่ไหมฮะเราก็กดไปเลยครับ this week นี้นะครับตัวเลข Nonfarm อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะซึ่งผมจะเปิดในช่วงของต้นเดือนนะครับเราก็ไล่ดูเลยครับส่วนใหญ่ตัวเลข Nonfarm จะประกาศในวันศุกร์นะครับผมนะแต่ผมก็จะมีตัวเลขที่อยากจะให้ท่านเนี่ยสังเกตตามไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับ ISM Manufacturing นะครับที่ผ่านมานะครับเกิดในช่วงของวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนนะฮะเดทตรงนี้ท่านสามารถดูได้นะครับว่าเฮ้ยนะครับตามวันที่นี้นะครับผมนะมันจะมีวันที่อะไรที่มีการประกาศบ้างนะครับแล้วก็เวลานะครับคอลัมน์นี้นะครับแล้วก็ currency ก็คือประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ Japan USD China Japan นะครับผมนะก็จะมีในหลายๆประเทศเนี่ยให้เราเลือกดูนะครับแต่สิ่งที่เราโฟกัสก็คืออเมริกานั่นเองนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราอยากรู้เกี่ยวกับตัวดอลลาร์นะครับแล้วก็เราอยากจะ compare กับตลาดทองคำนะครับผมนะ Impact นะครับผมก็บ่งบอกถึงความแรงของข่าวนะครับ High Effect ก็จะแดงหน่อยนะครับผมนะกลางๆก็จะเป็นแฟ้มสีส้มนะครับข่าวสำคัญน้อยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมเราก็จะเลือกส่วนใหญ่เนาะจะดูแต่ข่าวแดงๆแล้วก็เป็นประเทศแถบอเมริกาหรือ USD นะครับเนื้อข่าวนะครับก็จะมีมากมายให้เราดูนะครับผมนะฮะ actual นะครับผมนะก็คือตัวเลขนะครับที่เกิดขึ้นจริงตัวเลขการคาดการณ์นะครับแล้วก็ previous ก็คือตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับดูคอลัมน์ ขวามุมนี้ได้เลยนะครับ previous ก็คือตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับตัวเลข forecast ก็คือตัวเลขการคาดการณ์ actual ก็คือตัวเลขที่มาแสดงผลนะครับล่าสุดนะครับว่ามันออกเป็นอะไรนะครับณช่วงเวลานี้เช่นตัวอย่างนะครับในวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนเนี่ยนะครับ ผมจะโฟกัสประเทศอเมริกานะครับผมจะมาดูซิว่า F Impact ต่อตลาดนะครับหรือแฟ้มสีแดงมีตัวเลขอะไรที่จะต้องจับตาดูกันบ้างแน่นอนนะครับจะมีในส่วนของตัวเลข ISM Manufacturing นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันจะโชว์แค่ 2 ตัวเลขนี้เท่านั้นนะครับก็คือตัวเลข previous หรือตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกอยู่ที่ระดับประมาณ 48.7 นะครับผมนะตัวเลข forecast ก็คือตัวเลขที่เขาคาดกันว่ามันน่าจะออกนะครับผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะดูนะครับในส่วนของตัวเลข forecast ว่าเฮ้ยนะครับ forecast เนี่ยนะครับมันจะสูงหรือต่ำกว่าตัวเลขรอบที่แล้วนะครับแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่า forecast ไว้สูงกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ผล actual ที่เกิดขึ้นมาจริงนั้นนะครับดันเกิดมาต่ำกว่านะครับผมนะฮะแบบนี้นั่นแหละฮะก็จะทำให้ในส่วนของภาพรวมของตัวเลขนี้เนี่ยออกมาแย่นะครับคาดไว้สูงๆแต่ปรากฏว่าออกน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับแบบนี้นั่นแหละฮะก็จะทำให้ในส่วนของภาพรวม Dollar Index นะครับที่ผูกกับตัวเลขนี้นะครับ อ่อนค่าลงนะครับแบบนี้จะทำให้ในส่วนของทองคำนะครับจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามได้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือตัวอย่างเนาะนะครับตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับในวันจันทร์ที่2มิถุนายนนะครับผมนะฮะหรือนะครับผมนะก็จะมีในช่วงของตัวเลขอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นวันที่3นี้ฮะท่านสามารถดูได้นะครับผมวันอังคารที่3นะครับมาดูซิว่านะครับมีประเทศอะไรที่เราอยากจะติดตามกันบ้างส่วนใหญ่เราก็ติดตามแถบอเมริกาแหละนะครับอเมริกาก็หาสัญลักษณ์ USD ได้เลยนะครับก็จะมีในช่วงของ3ทุ่มนะครับก็คือตัวเลข JOLTS Job Opening ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นั่นเองนะครับเรามาดูซิว่านะครับตัวเลขก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับตัวเลขก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับ 7.2 นะครับผมล้านตำแหน่งนะครับผมนะในส่วนของตัวเลข previous คาดการณ์น่าจะ drop น้อยกว่าครั้งก่อนนะครับผมแต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงเป็นไงฮะสูงกว่าตัวเลขครั้งก่อนด้วยนะครับผมตัวเลขจริงเนี่ยการตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่เยอะเลยนะครับแบบนี้แหละนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับก็สะท้อนทิศทางเชิงบวกต่อดอลลาร์แบบนี้มันจะกดดันทองคำนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ sample นะครับผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วตัวเลขมันจะวิ่งประมาณนี้แหละนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราอยากจะรู้ในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะประกาศในคืนวันศุกร์นั่นเองนะครับมาดูกันสินะครับวันศุกร์ที่6นะครับผมนะมีฝั่งอเมริกามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ที่สำคัญเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะจะมีตัวเลข Nonfarm ประกาศในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมนะหาสัญลักษณ์ USD นะครับตัวเลข Nonfarm ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับผมนะตัวเลขนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 177,000 ตำแหน่งนะครับผมนะฮะตัวเลขการจ้างงานปรากฏว่าตอนนี้นะครับเขาคาดกันว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะน้อยลงกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ระดับ 126,000 ตำแหน่งถ้าตัวเลขนี้นะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับออกมานะครับผมต่ำกว่า 126,000 ตำแหน่งนั่นหมายความว่าการจ้างงานมันน้อยเหลือเกินนะครับผมนะและตัวเลขมันจะขึ้นสีแดงนะครับแบบนี้อาจจะทำให้ดอลลาร์นะครับพลิกกลับมาอ่อนค่าได้มากขึ้นแล้วก็จะดันทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่กลับกันนะครับเราคาดหวังไว้นะครับว่านะครับการจ้างงานในเดือนก่อนเนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับ 126,000 ตำแหน่งแต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงนะครับบังเอิญสวนคาดการณ์แล้วกันบังเอิญอาจจะประกาศออกมาก็อาจจะเป็นอยู่ที่เลขประมาณ 187,000 ตำแหน่งสูงกว่าครั้งก่อนด้วยแบบนี้นะครับตัวเลขจะปรากฏเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับหรือตัวเลขที่จ้างงานเนี่ยสูงมากขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับแบบนี้ดอลลาร์ก็จะแข็งค่าและก็จะกดดันราคาทองคำได้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็ รอตัวเลขออกอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเห็นละว่าวันนี้นะครับตลาดส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะเขาคาดกันว่าเนี่ยตัวเลข Nonfarm เนี่ยมันจะออกมาแย่นะครับผมนะทีนี้นะสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องไปรอกันดูครับว่ามันแย่จริงเปล่าโอเคถ้าแย่จริงก็อาจจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์นะครับพลิกอ่อนค่าและทองปรับตัวขึ้นได้แต่ถ้ามันสวนคาดการณ์ บังเอิญกับออกมาดีนะครับตัวเลขสูงกว่าครั้งก่อนแบบนี้อาจจะโดนกดดัน นะครับผมนะฮะอีกระลอกหนึ่งได้นะครับและสิ่งสำคัญที่เขาจะติดตามกันต่อไปนะครับควบคู่กับตัวเลข Nonfarm ก็คืออัตราการว่างงานนั่นเองนะครับผมนะอัตราการว่างงานรอบก่อนอยู่ที่ระดับ 4.2% รอบนี้อยู่ที่ประมาณ 4.2% คงที่นะครับผมนะอัตราการว่างงานนะครับยิ่งสูงนะครับยิ่งไม่ดีนะครับผมนะยิ่งต่ำนะครับยิ่งดีนะครับผมนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็คาดหวังเหลือเกินว่าตัวเลขจริงเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ไม่ควรนะครับผมนะถ้าเกิดว่าตลาดทองจะเป็นบวกจริงๆเนี่ยอัตราการว่างงานมันจะสูงครับอย่างเช่น 4.3 4.4 แบบนี้นะครับมันจะทำให้ภาพรวมดอลลาร์อ่อนค่าและหนุนทองคำได้แต่ถ้าอัตราการว่างงานในช่วงของการประกาศจริงช่วงเวลาทุ่มครึ่งปรากฏว่าต่ำกว่า 4.2% นะครับผมอยู่ที่ 4.1 ถึง 4.0 แบบนี้นะครับผมนะก็ถือว่าอัตราว่างงานมันลดลงลดลงนะครับผมนะเศรษฐกิจมันดีนะครับก็จะหนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะครับผมนะฮะส่วนใหญ่ดูประกบ2คู่นะครับผมนะฮะก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานนะครับการจ้างงานยิ่งสูงนะครับหมายความว่าดอลลาร์ยิ่งได้เปรียบดอลลาร์ยิ่งแข็งทองจะลงนะครับอัตราการว่างงานยิ่งต่ำนะครับนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจดีนะครับผมคนมีทางการทำงานเยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้ในส่วนของดอลลาร์แข็งค่าขึ้นและจะเป็นลบต่อทองนะครับผมนะฉะนั้นนะครับดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับสามารถ adapt ดูกับตัวเลขอื่นๆได้หมดเลยนะครับผมนะฮะสิ่งสำคัญตัวนี้มันก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าเฮ้ยนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีตัวเลขอะไรที่จะต้องจับตาดูกันบ้างนะครับอย่างเช่นสัปดาห์หน้าท่านก็สามารถทำได้ก็คือ กดไปคำว่า next week นะครับตรงตารางด้านซ้ายนะครับผมนะฮะ next week มันก็ขึ้นเลยนะครับว่าเฮ้ยวันที่9เนี่ยตัวเลขฝั่งอเมริกาที่เป็นตัวเลขสำคัญมันไม่มีเลยนะครับผมนะ action ที่มันจะส่งผลต่อดอลลาร์ไม่ค่อยมีนะครับผมนะวันอังคารที่10ก็ไม่มีนะครับโผล่อีกทีก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ประกาศอีกครั้งในวันที่11นะครับตรงกับเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมมี Core CPI CPI นะครับแล้วก็ มีตัวเลขครั้งก่อนให้ดูเนาะนะครับซึ่งตัวเลข forecast หรือตัวเลขการคาดการณ์มักจะปรากฏในช่วงของประมาณต้นสัปดาห์ฉะนั้นต้นสัปดาห์เรามาดูกันว่าเฮ้ยเขามองเงินเฟ้อนะครับ CPI อย่างไรนะครับผมเราก็ดูแบบคล้ายๆกับตัวเลข Nonfarm นี่แหละนะครับผมนะถ้าตัวเลขออกมาแย่นะฮะก็นั่นแหละฮะก็จะทำให้ในส่วนของดอลลาร์อ่อนและดันทองขึ้นได้แบบนี้แหละครับติดตามกันได้นะครับผมนะก็สอนให้คร่าวๆแต่หลักๆวันนี้ อยากจะสอนให้ดูตัวเลข Nonfarm เนาะซึ่งตัวเลข Nonfarm จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ ในระหว่าง week เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนด้วยนะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะออกประมาณกลางสัปดาห์นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือ ADP Nonfarm นะฮะการจ้างงานนอกภาคเอกชนที่ล่าสุดเห็นไหมครับว่า นะฮะการจ้างงานในเดือนก่อนเนี่ยนะครับน้อยมากเลยนะครับเหลือ 37,000 ตำแหน่งเองนะครับจากก่อนหน้านี้อยู่แถวประมาณสักเป็นไงฮะ 60,000 ตำแหน่งนะครับผมนะฮะ forecast ไว้ครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับแสนกว่าตำแหน่งคาดกันว่าจะมีการจ้างงานสูงเลยแต่ปรากฏว่าต่ำสุดในรอบ2ปีเป็นไงฮะ ดอลลาร์อ่อนยับเลยนะครับเราเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยพุ่งเลยในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับก็เป็นผลมาจากในส่วนของ ADP Nonfarm นะครับผมนะฮะก็นะครับเป็น key อีกตัวหนึ่งที่เรานิยมดูนะครับในช่วงของประมาณสัปดาห์แรกของเดือนเนาะ ADP Nonfarm นะครับแล้วก็ ISM Service PMI เห็นไหมฮะตัวเลขคาดการณ์ 5.2 ออกมา 4.9 ตัวเลขแย่มากๆนะครับผมนะฮะต่ำกว่า 50 เนี่ยถือแย่แล้วก็เลยทำให้ในส่วนของดอลลาร์เป็นไงฮะสีแดงแบบนี้ดอลลาร์ต้องอ่อนค่าแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับท่านก็ได้ trick ดีๆแล้วนะครับถึงวิธีการดูตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลข Nonfarm นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมมักจะประกาศในช่วงของประมาณสัปดาห์แรกนะครับหรือศุกร์แรกของเดือนนั่นเองนะครับผมนะฮะตัวเลข Nonfarm นะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรคือดัชนีการชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญของอเมริกานะครับซึ่งวัดจำนวนผู้ที่มี ทำงานนะครับในภาคส่วนต่างๆที่ไม่รวมถึงภาคการเกษตรนะเช่นภาคการบริการภาคอุตสาหกรรมภาคการก่อสร้างครับตัวเลขนี้จะถูกรายงานเดือนละครั้งนะครับและมักเป็นศุกร์แรกของเดือนนะครับเหตุผลที่ตัวเลข Nonfarm นะครับมีความสำคัญนะครับนั่นบ่งบอกถึงสุขภาพเศรษฐกิจครับตัวเลข Nonfarm Payroll เนี่ยนะครับมีที่สูงเนี่ยหมายถึงเศรษฐกิจแข็งแกร่งและมีโอกาสเติบโตนะครับส่วนตัวเลขที่ต่ำเนี่ยอาจบ่งบอกถึงเศรษฐกิจที่อ่อนแอและมีแนวโน้มชะลอตัวนะครับ ตัวเลขนะครับ Nonfarm นะครับมักจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรและตลาดสกุลเงินนะครับโดยเฉพาะ Dollar Index แน่นอนกระทบดอลลาร์ก็ต้องกระทบทองคำเพราะว่าดอลลาร์เป็นสกุลกลางในการซื้อขายทองคำแล้วก็มีอิทธิพลต่อนโยบายการเงินของเฟดด้วยนะครับซึ่งเฟดเองก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้แหละนะครับในการพิจารณาในการตัดสินใจว่าเอ้ยนะครับผมสมควรแล้วไหมว่าจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ไหมนะครับตัวเลขแย่ถ้าเกิดตัวเลขแรงงานมันออกมาแย่มากแย่สุดๆนะครับบ่งบอกว่าเศรษฐกิจมันเริ่มแย่แล้วเขาอาจจะใช้ตัวนี้นะครับในการพิจารณาในการลดดอกเบี้ยก็ได้นะครับผมแต่กับการถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาแข็งแกร่งเลยแปลว่าเฟดก็ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยนะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการประเมินนะครับแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ประเมินทิศทางดอกเบี้ยในระยะถัดไปด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่านะครับก็ความ ความสัมพันธ์นะครับผมนะของตัวเลข Nonfarm Payroll เนี่ยนะครับเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ราคาทองคำก็อาจจะลดลงนะครับผมนะฮะเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงทองคำจะปรับตัวขึ้นนะครับผมนะนี่ก็คือ ตัวนะครับ Nonfarm นะครับซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจสำคัญที่นักลงทุนให้ความสำคัญอย่างใกล้ชิดเลยนะครับของเดือนนะครับผมนะฮะโอเคเนาะครบถ้วนนะครับผมนะฮะสอนใช้ปฏิทินเศรษฐกิจแล้วนะครับหากใครอยากดูปฏิทินเศรษฐกิจแบบลึกๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็จะไปโฟกัสเลยว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะไปโฟกัสตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างนะครับแต่ที่ให้หลักๆกว่านี้นะครับง่ายๆอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยฝึกดูนะครับในเรื่องของตัวเลข Nonfarm เพราะว่าเป็นตัวเลขใหญ่เนาะนะครับผมบางท่านเนี่ยก็เล่นตลาดในช่วงของ Nonfarm นี่แหละนะครับถ้าท่านดูเป็นเนี่ยนะครับท่านจะได้เปรียบและท่านจะได้วางแผนว่าเอ้ยฉันควรจะวาง position ในส่วนไหนได้นะครับผมนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้งเนื้อหาและสาระเลยต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง